ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องเด้อนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้นะคะเราก็มาพบมาพ้อกันนะคะเนาะกับช่วงค่ำนะคะมื้อนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะพากันได้หยังกินแลงเนาะนะคะได้หยังกินแลงนะคะทางนี้ก็ทอดปลาส้มนะคะ ทอดปลาส้มนะคะเนาะนะคะ ฝนตกบ่พี่น้องนะคะทางนี้ก็ฝนพ่อปอกๆนะคะ ฝนบ่แห้งฝนพ่อลิ่นๆนะคะ ฝนตกนะคะ ทางใดตกบ่น้อนะคะทางสกลนี่ตกนะคะ แต่ว่าก็บ่ตกแห้งนะคะ ตก พ่อให้ขี้ดิน ซุ่มๆนี่แหละค่ะนะคะบ่ตกแห้งปานใดนะคะท่านผู้ชมนะคะก็บรรยากาศก็เย็นๆนะคะ ออกไปข้างนอกบ่ได้พี่น้อง ลมแห้งนะคะลมแห้งแห้งนะคะ ลมหนาวพร้อมนะคะนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะเราก็มาตามตัวเลขแนวทางนะคะ ของพี่สาวฝั่งโขงนะคะ ตั้งแต่แอดได้เอามาลงให้นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ กะ เข้ามา หางวดหลุดหนึ่งงวดนะคะหลุดหนึ่งงวดเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะกะเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่นะคะ พี่สาวนะคะเพิ่นได้ อยากเอามาแบ่งปันนะคะ แต่ว่าบ่แม่นพี่สาวฝันเด้อนะคะบ่แม่นพี่สาวฝัน เอ้าใครวะ ใครวะ หืม หืมผู้ใดน่ะผู้น่ะ ผู้ใดวะ หืม นามุญู มื้อนี้อยากใส่เสื้อสีแดงพี่น้องอืม ผู้น่ะ อยากใส่เสื้อสีแดงนะคะ บ่แม่นพี่สาวฝันนะคะ เป็นคุณยายนะคะ เป็นของ แม่ของพี่สาวนะคะ เพิ่นฝันนะคะเนาะ เพิ่นฝันเพิ่นเลยอยากเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เลขมันเข้ากันคักพี่น้องนะคะ เลขเข้ากันคักนะคะ กะ งวดแรกนะคะ ที่แอดได้มาลงนะคะ งวดวันที่หนึ่งนะคะ หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ เพิ่นให้มาหนึ่ง ก็ออกหาหนึ่งนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวของพี่สาวนี่นะคะ วันที่สิบหกนะคะ เพิ่นให้มา เพิ่นให้มานะคะ ให้วิ่งศูนย์ออกเก้าศูนย์นะคะ วันที่หนึ่ง หนึ่งธันวานะคะ เพิ่นให้สองมันหลุดนะคะ นะคะ มันหลุดนะคะ วันที่สิบหกธันวานะคะ เพิ่นให้เจ็ดก็ออกหาเจ็ดพี่น้องนะคะ วันที่สามสิบธันวาวิ่งสี่ออกสี่สี่ วันที่สิบเจ็ด นะคะ วันที่สิบเจ็ดเพิ่นให้เจ็ดมากก็ออกเจ็ดเก้านะคะ แล้วก็งวดนี้นะคะ เพิ่นให้มาวิ่งหนึ่งนะคะ โอ้ยวิ่งแปดนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะบอกผิดบอกถูกพี่น้องนะคะ วิ่งแปดนะคะ เลข เลขติดกระแสนะคะ เลขดังเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เลขติดกระแสเลขดังนะคะ เพราะว่าแอดก็ได้ลงให้นะคะต่องวดนะคะเนาะนะคะ พี่สาวก็ว่า เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขก็มีเข้าแน่หลุดแน่เด้อพี่น้องนะคะ ตัวเลขก็มีเข้าแน่หลุดแน่นะคะ คัน เอฟ ซี นะคะ ที่สอบถามกันเข้ามานะคะ อยากได้เบอร์โทรพี่สาวฝั่งโขงนะคะ ทักนะคะ ทักแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า แปด สี่ สาม นะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ แอดไลน์กันไว้นะคะเนาะ อยากได้นะคะ เดี๋ยวแอดก็สิส่งให้ในแชทกันแล้วกันนะคะ นะคะ ในแชทกันแล้วกันเนาะค่ะ ค่ะ พี่สาวนะคะ เพิ่นว่าเอามาเบิ่งให้เบิ่งเป็นแนวทางนะคะ ให้ เอฟ ซี เอาไปเบิ่งนะคะ สิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันนะคะเนาะ ว่าก็มีเข้าแน่หลุดแน่นะคะ นะคะ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากนะเด้อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดนำแน่นะคะ ก็คือบอกไว้นะคะ แอดก็บ่ได้ไปตามนะคะ ตัวเลขนะคะ ไปถ่ายบรรยากาศนะคะ มาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะคะ เป็นหยังต้องนั่งนั่งเว้าเพราะหยังนะคะ เพราะว่าแอดไปไสยังบ่ได้เนาะค่ะ พี่น้องนะคะ ก็คือว่าเนาะค่ะเนาะ ไปผ่าขามาหักแต่ได้หกเดือนนะคะ เพิ่งได้หกเดือนนะคะ ค่ะ ขาก็ยังบ่ดีปานใดนะคะ แต่ว่าก็ยังย่างได้แล้วนะคะ ยังย่างได้แล้ว แต่ว่าก็ไปเร็วบ่ได้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็คอยย่างเอาเฮ็ดเอาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะเนาะนะคะ ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะคะ ที่บ่ได้ไปถ่ายบรรยากาศนะคะ ไปหาเอาตัวเลขแนวทางนะคะ มาฝาก เอฟ ซี นะคะเนาะนะคะ ก็ขอโทษขออภัยอีหลีนะคะ ค่ะ ก็ขอเอาแต่ตัวเลขก็แล้วกันนะคะ มานั่งเว้าเนาะค่ะนะคะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ พี่สาวนะคะ ที่เอาตัวเลขแนวทางนะคะ มาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องเด้อนะคะ คลิปแรกนะคะ ที่แอดแดวลงให้นะคะ พี่สาวให้เด่นที่แปดนะคะ จับคู่นะคะ ตัวเด่นนะคะ คือเจ็ดแปดศูนย์ ตัวรองห้าแปดศูนย์นะคะ เลขสามตัวเพิ่นก็คือแปดศูนย์ แล้วก็แปดเจ็ดห้าแปดนะคะ นี่ค่ะ ตัวเลขแนวทางของพี่สาวนะคะ ที่ให้ต่องวดเลยนะคะ ที่ให้ต่องวดนะคะ แล้วก็มาโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายของคุณยายนะคะ ของคุณยายที่คุณยายเพิ่นได้ฝันนะคะ เพิ่นว่า เพิ่นฝันนะคะ ว่าเด็กน้อยนะคะ ฮ้องบอกนะคะ ฮ้องบอกแล้วได้ยินบ่ชัดปานใดนะคะ เพิ่นว่าหันไปนะคะ เป็นตัวเลขนะคะ ไหลนะคะ ไหลขึ้นเลยนะคะ เพิ่นว่านะคะเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไหลขึ้นมาก็เป็นเจ็ดห้าแปดนะคะ นี่นะคะ เจ็ดห้าแปดนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้าย เจ็ดห้าแปดนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเลขแนวทาง แต่ว่าเลขตัวนี้นะคะ ก็หาซื้อยากคือเก่านะคะ เพราะว่าเลขติดแปดนี่นะคะ ติดกระแสนะคะ เลขดังนะคะ ติดแปดนี่นะคะ เจ้ามือไม่รับนะคะ ปิดลับตั้งแต่ได้มือสองมือนะคะ มื้อ มื้อวันที่สิบแปดปิดรับแล้วนะคะ เจ้านะคะ เจ้าปิดรับเลยพี่น้องนะคะ สิไปหาซื้อใส่แล้วนะคะ คันออกตัวนี้อีหลีนะ โอ้ยเนาะนะคะ ออกติดแปดนะคะเนาะ ออกหาแปดนี่นะคะ เป็นตาน่าเสียดายนะคะ เพิ่นว่าจ่ายครึ่งนะคะ เพิ่นก็ซื้อนะคะ เพิ่นว่า เพิ่นว่าซื้อให้แน่นะคะ จ่ายครึ่งราคาก็จะเอานะคะ เพราะว่าฝันคักฝันแน่โพดพี่น้อง เพิ่นว่า มักนำเพิ่นบ่พี่น้อง คันว่าจ่ายครึ่ง คันว่ามันสิถูกอีหลีนะคะ เราก็ซื้อไว้นะคะเนาะ แต่ว่าเลขเพิ่นเจ้าเพิ่นจ่ายครึ่งนี่แล้วเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ว่าแต่เลขมันถูก เราก็ซื้อโลดนะคะ คือแอดนี่นะคะ คันว่าเขาเจ้าจ่ายครึ่งค่านะคะ จ่ายครึ่งค่าแอดนี่จะบ่ซื้อเลยนะคะ สำหรับ สำหรับตัวแอดเองนะคะ จะบ่ซื้อนะคะ จะบ่ซื้อ จะบ่เล่นเลยนะคะ เพราะว่ามัน มันจั่งใดล่ะค่ะ เพราะว่าเราซื้อเต็มนะคะเนาะ เต็มราคามาจ่ายครึ่งค่าเราก็บ่เอานะคะ เอาละค่ะ เป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ นะคะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านกันแล้วกันนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้แม่เกดเด้อนะคะ ก็ขอขอบพระคุณแห้งๆนะคะ กับตัวเลขแนวทางของพี่สาวคือกันนะคะ ให้มาตัวเดียวนะคะ แปดนะคะ นะคะ หาซื้อหาไว้ก็แล้วกันนะคะ เพิ่นว่านะคะ เอาละค่ะ แคปหน้าจอไว้ แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกัน งวดประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้โชคหมานกันสุขุสุขคนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ